ผมตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
ตอนนี้เป็นช่างประจำอพาร์ตเมนต์อยู่ครับ
ช่างอพาร์ตเมนต์
ครับ
ปัจจุบันเป็นช่างซ่อมบำรุงอพาร์ตเมนต์อยู่ที่กรุงเทพครับก็ทำมาประมาณ แปดเก้า ปีครับมันก็จะมีประมาณ ร้อย ร้อยหกสิบ ห้องผมก็จะมีหน้าที่ renovate ภายในห้องนะครับไม่ว่าจะเป็นผนังทาสีใหม่ เปลี่ยนอุปกรณ์ในห้องน้ำสุขภัณฑ์แล้วก็ไฟ ของที่ว่ามันเสียและชำรุดนะครับงานแต่ละวันนะครับจะขึ้นอยู่ที่ใบงานของอพาร์ตเมนต์ทางนิติที่เขาจะมอบให้เราก็จะทำตามเป็นเคสๆไปครับ กิจวัตรประจำวันทุกวันนี้ผมก็ตื่นมาประมาณตีห้าหรือตีห้าครึ่งนะครับผมก็จะเดินปิดไฟส่วนกลางแต่ละชั้นของของตึกนะครับปิดไฟเสร็จเรียบร้อยผมก็จะเดินเก็บขยะผมเก็บขยะเสร็จเรียบร้อยผมก็ มาอาบน้ำทำกับข้าวกินข้าวผมก็มาตอกบัตรแล้วก็มามาทำงานส่วนที่เหลือที่มันค้างยังไม่เสร็จแล้วก็รับงานใหม่เพิ่มจากทางนิติเขาครับ วันหยุดผมก็จะสองอาทิตย์หยุดทีนึงครับผมจะมีวันหยุด อาทิตย์ที่สองและอาทิตย์ที่สี่ของทุกเดือน ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับผมจบป สี่ พ่อกับแม่ก็ให้ไปบวชเรียนบวชเรียนอยู่เก้าปีเพราะว่าพ่อกับแม่ก็มีลูกหลายคนก็ ลดภาระค่าใช้จ่ายของแม่แล้วก็พออายุครบยี่สิบก็ศึกศึกมาก็จับก็ไปเป็นทหารอยู่สองปี แล้วก็ปลดทหารมาแล้วก็ทำงานก่อสร้าง ไปเรื่อยๆครับสิบยี่สิบปีอาศัยว่านอนที่ก่อสร้างมั่งโดนโกงค่าแรงมั่งค่าแรงได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนั้นมาอยู่บ้านแฟนที่ที่มินบุรี คนรู้จักกันเขาก็เลยแนะนำให้มาสมัครงานที่นี่ก็มาสมัครเป็นทั้งรปภและช่างอยู่ที่นี่ แล้วได้ผมก็ได้วันนั้นก็ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาท ตกเดือนนั้นก็ประมาณหมื่นกว่าบาท ค่าใช้จ่ายเราก็จะมีค่าเช่าห้องอยู่ครับค่ารถค่าไฟแนนซ์ แล้วก็ค่าหนี้ส่วนต่างที่ที่เราเป็นอยู่ แต่ก่อนเพื่อนชวนทำธุรกิจอาหารทะเลคือลงทุนน่ะ ก็ลงเอารถเข้าไฟแนนซ์แสนห้าแล้วก็ลงทุนไปแสนหนึ่งแต่ก็โดนโกงถ้าเป็นทุกวันนี้ก็คือเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ คือเราอยากมีรายได้เสริม เขาก็เลยชวนลงทุนอาหารทะเลช่วงนั้นเขาบอกว่าจะปิดหน้าน้ำทะเลอาหารทะเลมันจะแพง ก็เลยเอารถเข้าไฟแนนซ์แล้วก็ไป ลงทุนกับเขาสุดท้ายก็ ติดต่อคุยกันได้ประมาณสักเดือนที่เหลือก็ติดต่อไม่ได้ หายไปเลยครับเราก็ต้องทำงานใช้หนี้ไฟแนนซ์จนจนหมดทนอยู่ตั้ง ห้าหก ปีครับ ทุกวันนี้ก็มีความสุขครับแต่ว่าบั้นปลายชีวิตมันก็ถ้าคิดไปอีกข้อนึงที่เรายังยังขาดอยู่ก็คือเรายังไม่มีบ้านของตัวเองเพราะว่าอย่างน้อยก็ทำงานไปได้สักพักแล้วก็คงถึงเวลาที่เราต้องพักผ่อนต้องกลับไปอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ เป้าหมายที่ผมมาในรายการนี้นะครับก็คือ ตั้งแต่เด็กจนอายุห้าสิบห้าผมยังไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับก็อาศัยกินนอนสถานที่ต่างๆผมได้เงินสักก้อนนึงผมก็จะไปสร้างบ้านอยู่ ผมก็อยากจะขอกำลังใจนะครับจากแฟนเรานะครับแล้วก็ขอกำลังใจจากเพื่อนร่วมงานทุกๆท่านนะครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่างวัดคนนี้ได้ชัยชนะกลับมานะครับ